ก่อนจะเข้าไปรับชมคลิปเต็ม หากมีข้อมูลสงสัยหรืออยากจะถามอะไรแบบสดๆ แบบเรียลไทม์ก็สามารถไปคุยกันได้ที่ไลฟ์สดในช่อง One Happy ของพี่การเวลาสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับน้องๆ อยากได้คำตอบเร็วๆ ไปคุยกันนะ เวลาสองทุ่มไลฟ์สดทุกวันนะครับ แล้วเจอกัน สวัสดีครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Happy นะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับพี่การอีกแล้วนะครับ กับเกม Ark Survival Ultimate Mobile สำหรับวันนี้ก็เป็น อี พี ที่สองแล้วนะครับ ที่เราจะมาเอาชีวิตรอดกันนะครับ ปัจจุบันเนี่ยมาอัปเดตเลเวลกันดี ตอนนี้พี่การก็มีเลเวลนะครับอยู่ที่เลเวลห้าสิบแล้วนะครับน้องๆอ้าวเลเวลห้าสิบก็บอกเลยว่าถือว่าเราสามารถนะครับที่จะผจญภัยได้แล้วนะครับ เพราะเราสามารถ craft ของอะไรต่างๆได้เยอะเลย แล้วก็นี่คือส่วนหนึ่งที่เราได้มาจากการเก็บ AirDrop นะครับ ก็ นี่นะฮะมีอันนี้ห้าอันนะ ก็เดี๋ยวพี่จะวางไว้ที่นี่เลยนะครับ จุดนี้นะครับ ทีแรกพี่ก็คิดว่าจะเป็นบ้านนะ แต่คิดไปคิดมานะครับ ไม่ดีกว่าครับทุกคน จะเป็นฐานทัพชั่วคราวครับ เพราะว่าเดี๋ยวบ้านจริงๆนะครับ พี่การเจอบ้านในฝันแล้วน้องๆอือเจอแล้วครับ ที่ไหนนะหรอ พี่จะพาน้องๆนะครับ ไปสร้างบ้านอยู่ที่แดนหิมะนะครับ ถามว่าทำไมพี่อยากไปอยู่แดนหิมะน้องกลางคืนแดนหิมะนะครับ มันสว่างมากเลยครับ ทุกคน สว่างจริงนะอือสว่างแบบโคตรๆน้องๆพี่ก็งงเหมือนกันนะกลางคืนนะสว่างมากไม่เชื่อใครนะครับเล่น Ultimate นะลองเข้าไปดูสิสว่างจริงดังนั้นนะครับ พี่ก็เลยคิดว่าเออเราจะไปเอาชีวิตรอดอยู่ที่แดนหิมะดีกว่านะ แต่ตรงนี้นะครับพี่จะ สร้างไว้ชั่วคราวนะครับ ถามว่าเอาไว้ทำอะไรพี่จะไว้จับเจ้าเทอราเรโอนั่นเอง นี่แหละคือฐานนะครับที่พี่จะไว้ซุ่มนะฮะจับเจ้าเทอราเรโอนะอือน้องๆมันเป็นสิ่งมีชีวิตที่ต้องบอกว่าโคตรเท่เลยนะฮะใครที่เล่นเกมนี้นะครับไม่จับมันรับรองว่าจะเสียดายนะฮะดังนั้นนะครับถ้ามีโอกาสก็จับไปเลยนะสำหรับเจ้าเทอราเรโอแต่ตอนนี้ เวรกรรมขวานพัง เออเดี๋ยวพี่ทับขวานก่อน อือหืออือหืออือหือ ขัดฟินเหรอ ขัดฟินเหรอ ตึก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 เดี๋ยวพี่เช็คไฟเบอร์ก่อน มาช็อปมีไฟเบอร์ไหม พี่ขาดอะไรครับเนี่ย อ๋อขาด flint จริงๆด้วยฮะน้องๆโอเคไม่ใช่ปัญหา ฟาร์มเลย ปัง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  ฟืบ ชึบซ้ำมา อ่า เรียบร้อยน้องๆแล้วก็เมื่อกี้พี่เห็นเหมือนจะเจอเจ้าบีเวอร์นะ สงสัย อี พี นี้พี่ว่าพี่จะจับบีเวอร์ด้วยนะครับน้องๆสีสวยซะเหลือเกิน เดี๋ยวส่องหน่อยสิเลเวลเท่าไหร่เฮ้ยป๋า เฮ้ยอุ้ยน้อง อุ้ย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  เอส พี หรือครึ่งหลอดอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย ตัดสินใจครับเตียงก็ดีกว่าครับน้องๆโอ้โอ โอ้โหเตียงต้องมาแล้วนะทีนี้ โอ้ยเจอปลาปิรันย่า เฮ้ยอันตรายจริงๆนะแถวนี้อือหือแล้วก็ยินดีต้อนรับน้องหมูนะฮะสัตว์เลี้ยงตัวใหม่ของพี่นะครับน้องๆอือได้มาจากไหนเหรอเกอได้มาจาก airdrop มึงให้ทุกคนอุ้ยดูแสงสะท้อนดิ สวยจ้า แสงสะท้อนไฟนะฮะสะท้อนลงพื้นด้วยโคตรสวย เอาละ มาวางครบกันดีกว่า เพราะเราจะทำเอ่อ narcotic ด้วยนะฮะ นี่ ไปปรับมุมมองกัน โอเค นี่ดีกว่า มุมมองนี้ แล้วก็เอ่อเมื่อกี้เรา อืม narcotic เบอร์รี่มีอยู่แล้วเบอร์รี่อ่ะ เนื้อเน่าพี่ก็น่าจะมี มีสี เบอร์รี่ดำก็มี โอเค หาไปเลยเจ็ดอัน เพราะเราต้องใช้ธนูนะครับ แล้วก็ในส่วนของ โต๊ะ ตึกตึกตึกนี่ขาดอะไรเอ่ย โอ้โหขาดทั้งหนังทั้ง หินทั้งไม้ อือหือ ขาดเยอะซะด้วย อันนี้มีอะไรปะเนี่ย ฟ้าบโอ้โห กระเป๋าเล็บยาว หนัง ปึ๊บ มาช็อปก็น้ำหนักไป ปึ๊บ อ่ะ ไปฟาร์มต่อ แหม ช่วงนี้เกมเด้งบ่อยนะครับน้องๆ ดังนั้นเราก็ต้อง save บ่อยๆ อืมอืมฟาร์มมา ส่วนพี่นี่ก็ไม่ต้องห่วงครับน้องๆ เน้นน้ำหนัก เต็มกราฟ บอกเลยว่าเน้นน้ำหนักเต็มกราฟ ฟาร์มมาก่อนหิน อืมอืมแต่จริงๆพี่อยากวิ่งไปเอาเหล็กเหมือนกันนะน้องๆ เออ พี่ก็อยากเอาเหล็กเหมือนกันนะ กด save ก่อน อือเกมมันชอบเด้ง อืออือ save ทีใจหายที <laughs> save ทีใจหายทีอ่ะอือระแวงระวังเหมือนกันดิกลัวเหมือนกัน โอเค ขัดไม้ โอเคปล่อยโต อุ้ยแต่เดินไม่ออกแล้วอะ หนักอะไรกันเนี่ย ไม่น่าถาม ของน้ำตัว หนักอะไรล่ะ เสา อันนี้ก็ drop ไปเลย นี่ก็ drop ไปเลยนะ ของพวกนี้พี่ได้มาจาก airdrop นะครับทุกคน อืม drop ทิ้งไป หายหมด อืม ไม่มีอะไรแล้ว น่าจะไม่หนักแล้ว โอเค ไปเอาไม้ซะหน่อย โอ้โห วิ่งไม่ออกว่ะ กระโดดไม่ได้ด้วยน้องๆ หนักจัด หนักจริง โห น้ำหนักนี่โคตรสำคัญนะครับน้องๆ ดังนั้นนะครับ แนะนำ up น้ำหนัก อุ้ย บ้าเฮ้ย บ้าเฮ้ย อุ้ย อุ้ย พี่ยังไม่ได้วางเตียงด้วยครับ เตียงไว้แล้วแต่ยังไม่ได้วาง โอ้โห ไอ้มดเกเร อุ้ย สวยแล้วเวรกรรมไอ้มดเกเร เฮ้ย ไอ้มดชอบ มึงไปไหนวะ มดชอบพี่ไปไหนวะ โอ้ มึงหนีไปไหนเนี่ยไอ้มดชอบ โอ้โห ไอ้ชิปปิงเอ้ย มึงปล่อยให้กูผจญภัย มาเฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โห โอ้ย ต่อย เอ้ย มดกัด หอกเร็วๆ ไอ้หมูน้อยมึงช่วยอะไรกูได้บ้างเนี่ย อือ อือ โอ้โห หอกอะไรวะเนี่ย อะไรวะเนี่ย เออ หอกอะไรวะ แทงสองทีแตก อืม โอ้โห มาชอบ มึงไม่ได้มีประโยชน์อะไรกับชีวิตกูเลย นี่เราเฉย มาชอบ ไอ้บ้าเอ้ย save บ่อยๆ เดี๋ยวมันเด้งอีก เอาละ ฟึบ ปาบ วางไป อ่าฮะ แล้วเราก็ใส่ในส่วนของ อ่า ทัชเข้าไปเลย แล้วก็ใส่เหล็ก เข้าไปเลย เผาเลย แล้วก็เดี๋ยวพี่จะเอ่อใช้นะครับ pickaxe ฟาร์ม ได้มาหนึ่งก้อน โอ้โห ตอนนี้ ยุคเหล็ก เออ มาสามห้า เออ ได้เยอะอยู่น้องๆ เอาคุ้มคุ้ม คุ้มคุ้ม อ่า เหล็กมา เอามาเยอะๆ จึ๊บ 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 นี่ ได้มาสิบสาม เฮ้ย พอนะเนี่ย เฮ้ย พอ อ้าว สวยใส โอเคลูกน้อง เอาใส่เตาไปก่อน เฮ้ย หลอมเหล็ก หลอมเหล็ก แค่นี้ก็ได้เป็นสิบอันแล้วนะครับสำหรับเหล็ก นี่ ใส่ไป เออ เจ๋ว และนี่ก็ ครับ ในส่วนของ ซีเมนต์ ใส่คิตินลงไป นี่ก็ครับมาอีกสิบสอง อ่า ในส่วนของสำคัญที่จะต้องคราฟอีกก็คือ นี่ นี่ ใส่ไป เหล็กหนึ่ง ต่อไปก็ มาฉับ ต่อของในตัวแกแล้ว เบอร์รี่ เบอร์รี่นะ ไม่ใช่เบอร์ดี้ นี่นี่ เอามา หุย เน่า เอามาอีกเก้าอัน ว้าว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  มีกองไหนจะเน่าบ้างเนี่ย กองนี้ กองนี้ โอเค สลับกัน เอาละ คราวนี้ก็ ใส่เสื้อผ้า level up อีกแล้ว อย่างนี้ยิ่งครับ ยิ่งครับของเลเวลยิ่งขึ้นไวทุกคน เก็บคูณสองตาม Explorer Note Explorer Note ด้วยนะครับทุกคน โอเค เดี๋ยว เอ่อ ใส่ในส่วนของ นี่ ชุดหนังฮะ อือ เดี๋ยวเราต้องไปแดนหนาวนะ เราต้องใช้นะ ในส่วนของชุดหนัง เออ แล้วก็เราต้องอัพ Fortitude ด้วยนะฮะ ถ้าไปอยู่ในแดนหนาวนะ ไม่งั้นเราก็หนาวตาย ไม่บอกเลย อือ ใครจะไปอยู่แดนหนาวนะฮะ อย่าลืมอัพ Fortitude ไปเยอะๆ ไม่งั้นแล้วก็พี่บอกหนาวตายแน่ พื้นที่นั่นจะโคตรหนาวเลย อือ พื้นที่ที่เราจะไปในอนาคตนี้ ดับออก อันดับออก โอเค สาว อันดับออก โอเคน้องกด save ได้ โอเคตัวนี้ก็เหล็กของพี่เป็นไงบ้าง เหล็กของพี่ได้มาเจ็ดอันนะครับ ก็พอสำหรับทำโต๊ะ smithy แล้ว ยุคเหล็กเข้ามาแล้วครับทุกคนนาทีนี้ยุคเหล็กยุคเหล็กยุคเหล็ก หากัน smithy นะครับก็ขาดนะครับ stone ก็คือหิน มา เข้าสู่ยุคหิน นี่นี่นี่เนี่ยนี่เนี่ยยุคหิน ปึ้งปึ้งโอเค คาบออกมาก่อน เดี๋ยววะ อยู่ในวันนี้ ยุคหิน ยุคหิน เอ๋ นี่ไง เฮ้ย แบบนี้พี่ก็ ได้แน่นอน level up อีกแล้ว จัดไป โต๊ะ smithy มาแล้ว pickaxe เหล็กก็ต้องเข้าตลาดแล้ว ฟึบ เรียบร้อย โอเค pickaxe เหล็ก ขาดอะไรครับเนี่ยขาดหนัง เหลือๆ โอเค แล้วก็อันนี้เดี๋ยวพี่ นี่กดอไปเลย แยกเนื้อนะครับน้องๆเนื้อจะได้เน่าไวๆ อ่าโอเคแยกเป็นสองกองพอเนื้อเน่าเราก็จะได้ในส่วนของ เนื้อนะฮะมาทำ narcotic ส่วนเจ้านี่ เอ่อเอาจริง drop ของทิ้งไปเลยก็ได้นะสำหรับ mod shop เพราะว่าอุ๊ยแต่ไม่ได้ว่ะ มีของดีนะเนี่ย โอเค ปึ๊บ เนื้อ narcotic ใส่ไปครับ แล้วก็ ขาไปเก้าถัง ขาไปเก้าถัง ครับรัวๆแล้วทีนี้ เนื้อเน่าตอนนี้เหลืออีกแค่สี่วิ โอเครอเลย ไอ้หมูมันยืนเบียดอยู่ได้หมอนี่ โอเคเริ่มมีเน่าแล้วนะครับเน่าไปสี่สิบอันเอาเฮ้ยนี่ผิดเตา ผิดเตา โอเค ชึบชึบชึบแล้วก็เอ่อ นี่ ใส่เนื้อเน่าไปอีก ได้อีกสอง สี่สิบแปด ว้าว เหลือๆแบบนี้เดี๋ยวรอเนื้อเน่าชุดนี้แป๊บหนึ่งฮะน้องๆ เดี๋ยวกี่วิครับเนี่ย เน่าแล้ว จัดไปสี่สิบ สี่สิบห้าโอเค แน่เรียบร้อยแล้วก็ save เหมือนเดิม อุ้ยก่อนจะ save พี่เอา fortitude ก่อนได้ไหม fortitude save เกม เรียบร้อยน้องๆ เงื่อนไข สำเร็จ เอาอันนี้มาใส่นี่ นี่แทนของเดิม ส่วนอาวุธอันนี้พี่จะไม่ใช้แล้วนะครับเพราะว่าเดี๋ยวพี่จะใช้เป็นในส่วนของ อุปกรณ์เหล็กแล้วนะฮะ โอเคตัวนี้หมดว่าพี่ต้อง ไปหาเหล็กแล้วอะทุกคน นี้บ้านพักชั่วคราวมีตู้ด้วย ในตู้มีอะไร ตู้ดูไม่มีอะไรเลยโอเคเดี๋ยวพี่จะเอาของเก็บไว้ในตู้ทุกอย่างเลยนะครับน้องๆเผื่อเราตุยของเราจะได้ไม่หายเพราะเป้าหมายของพี่คือเหล็กอย่างเดียวดังนั้นเราก็ไปวิ่งไปเอาเหล็กไปเองเลยมาจับไม่ต้องพี่ลุยเอง <laughs> มาจับไม่ต้องพี่ลุยเองอือแถวนี้พี่คุม ใครตึงก็มาเลยอือพี่วิ่งหนีทัน โหบรรยากาศเอาตรงๆคือโคตรสวยน้องอือ มันมันเป็นพื้นที่ที่เราเคยเล่นนะครับน้องๆแต่ว่า โดยส่วนตัวพี่มองว่ามันสวยกว่าเดิมว่ะ คือแบบดูดูดูเอ่อ เอ่อดูไม่ดีเลย เหมือนมันจะเห็นพี่ด้วยแหละประเด็นโอ้โห น้องโจดาแรปเตอร์วิ่งหนีก่อน เอ้ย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 นี่ก่อนนี่ก่อนนี่ก่อน <laughs> อุ้ย เจ้าตัวนี้มันรับหน้าหน่อยโอ้ยไม่ไหวไม่ไหว โอ้โหนั่นมันบวกกับโอ้โหมันบวกกับตัวนิ่มแล้วไปแล้วพี่ไม่อยู่แล้วไปแล้วอยู่ไม่ได้ อยู่มีตุยพี่บอกเลย ถ้าอยู่มีหวังตุย โอเคไปหาเหล็กก่อนโอ้เป้าหมายเราก็ชัดเจนมากคือเหล็ก ไม่ยุ่งครับไม่ยุ่งครับ <laughs> ไม่ยุ่งไม่ยุ่งไม่ยุ่งเออไม่ใช่เรื่องของเราด้วยน้องๆอย่าไปยุ่ง โอ้ยแสงแดดแยงตาเออตาจะบอด แถวนี้มีเหล็กปะมันเคยมีอยู่นี่ไงประสบการณ์จากการเล่น <laughs> โมบาย มีประโยชน์จะจัดเลยนะฮะในการเล่นโมบายมาก่อนโอเคฟ้ามาเลยอืม อ่า ต้องการเหล็กจำนวนมหาศาล ไปฟ้ามาจึบจึบ อีต้องระแวงระวังเหมือนกัน <laughs> โอ้โหน้องแสงแยงตาเออตาจะบอด <laughs> นี่ตาจะบอดไอ้บ้าเอ้ยแสงจะจ้า เอาให้ลงดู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 โอ้ยแสงจ้าภาพสวยจัดไม่อยากจะเชื่อว่านี่คือโมบายโอ้ยคือแบบสวยมากน้อง ไม่อยากเชื่อเลยนะครับว่าโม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  บ้าเอ้ย ไอเสือ อุ้ยน้องไอเสือ อุ้ย อุ้ย เออ เฮ้ยโอ้โหพี่อยู่ไม่ได้แล้วว่าน้องพี่จะตายพี่จะตายแล้วจะตายแล้วจะตายแล้วโอ้ยน้อง สวยจัดทุกคน บ้าเอ้ย แถวนี้มันโคตรเถื่อนอย่างว่าเนี่ยตอนไม่มีสัตว์ขี่ที่โคตรอันตรายอาเจนจะไล่แดกเราอีกแล้ว อาเจนจะไล่แดกเราอีกแล้วน้องๆไปแล้วต้องรีบวิ่งแล้วนาทีนี้เบรกไม่ได้แล้ว อยู่ไม่ได้แล้วอันตรายสุดๆเลย ไปแล้วครับไปแล้วครับน้องๆไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้ว วิ่ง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  โอ้โหแมงป่องอีก โอ้โหข้างหน้าอันโล นี่ครั้งแรกเลยที่เราเจออันโล นี่คือครั้งแรกเลยนะครับทุกคน บ้าเฮ้ยโอ้โหตกใจ เฮ้ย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 หลบหน่อยหลบหน่อยทางที่ดีพี่ที่สมควรที่จะมีเจ้าเทอราโนดอนนะครับทุกคนคือแบบว่าวิ่งแบบนี้รู้สึกว่ามันอันตรายเหลือเกินนะครับน้องๆเฮ้ยจับเทอราโนดอนได้ก็คงจะดีโอเคพี่ว่าตัวต่อไปที่พี่จะจับคือเทอราโนดอนนะครับน้องๆ คือถ้าวิ่งแบบนี้พี่มองว่าไม่ work ว่ะอือโอกาสตายสูง โอกาสตายสูงพี่บอกเลยโอ้โหซ้ายมือมีคาโน่อีกเวนละ สับตีนแตกสับตีนแตกไปแล้วจ้าพี่ไม่อยู่แล้วครับ เอ้ยเอาเหล็กยัดเตาแล้วต้องวิ่งหนีก่อนไอ้พ่อชอบมึงช่วยอะไรกูได้บ้างนี่อ่ะ โอ้โหตัวประกอบฉากจริงๆเลยมึงนี่ อือ ใส่เลยครับโอ้โหร้อยแปดสิบอัน เอาละตอนนี้ก็ได้องค์ประกอบมาพอสมควร ใส่ไป อยู่รอดปลอดภัยอือ ฟึบ อ่าตอนนี้พี่ก็มีขวานเหล็กแล้วน้องๆเออถ้าได้ลูกดอกนี่เราก็จับเจ้าเทอราโนดอนได้แน่นอน level up อีกแล้วโอเคกด drop ครับน้องๆของเก่าไม่ใช้ เอาละต่อไปนะครับก็จะเป็นคิวของหน้าไม้นะฮะก็จะขาดในส่วนของเหล็กแล้วก็ไฟเบอร์ ซึ่งพี่มีเยอะจัด แต่อยู่ในตู้ อยู่ในตัวของเจ้า mod shop ก็มีนะโคตรเยอะไฟเบอร์ไอตัวนี้มันฟาร์มไฟเบอร์เก่งจัดหมีตกงานนะครับตั้งแต่มี mod shop ชีวิตก็ไม่เหมือนเดิม ตอนนี้ก็รอเหล็กของเรานะครับเผา <laughs> รอก่อนน้องๆ เอาแล้วตัวนี้ก็เหล็กพร้อมหน้าไม้มาแล้ว <laughs> คราวนี้พี่จะจับตัวอะไรก็ไม่ใช่เรื่องยากนะครับทุกคน โอเคไปไปหานกกันโอ้โหธรรมชาติสวยจัดโอ้โหพี่ชอบนะสวยจริงน้อง ดูแสงดิโอ้โห โอเคเดี๋ยวไปตามล่านกเทอราโนดอนกันครับน้องๆเออหาเวลสูงๆสักตัวนะ เจอแล้วครับน้องๆไม่รู้เลเวลเท่าไหร่พี่จับก่อน อุ้ย ยี่สิบโถ่เฮ้ยนึกว่าร้อยยี่สิบแม่ ยิงที่หัวได้ไหม ดอกเดียวรู้เรื่องเออ โถ่เฮ้ยพี่นึกว่าร้อยยี่สิบน้องๆโอ้โหดีใจมากเฮ้ยแล้วตัวนี้ล่ะวิ่งหาตั้งนานกว่าจะเจอ โอ้โหสิบสอง กวางอะ กวางยี่สิบเฮ้ยทำไมไดโนเสาร์ที่นี่มันเลเวลน้อยจัง <laughs> แผนที่นี้ไดโนเสาร์เลเวลน้อยจังน้องๆเอาไปแปด อ่าทำจริงนี่เปิดระดับยากสุดแล้วใช่ไหม <laughs> ใช่นะครับน้องๆคือพี่ปรับระดับยากสุดแล้วนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าเกมมันน่าจะบั๊กนะฮะเลยมีแต่ตัวแบบ ลูกไดโนเสาร์ทั้งนั้นเลย อืมอืม อืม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 เออเออโอ้โห กำลังต้องการเนื้ออยู่พอดีเออกำลังต้องการเนื้ออยู่พอดีอืม เอ็งเอ็งเลเวลแปดไอ้นี่สิบหก มา เช็คเลเวลหน่อยเช็คยี่แปดสี่สิบแปด อือ ไอ้มดปวกเลเวลเยอะนะแกละ หาที่ระบายทุกคนเกือบตายพี่อ่ะไอ้บาย <laughs> เกือบตาย อือหาที่ระบาย อือ ตื่นไหม ตื่นนี่ เจอเนื้อไปนั่นไงอ่ะเรียบร้อยเอาละตอนนี้อุปกรณ์ก็ครบแล้วนะครับน้องๆแล้วก็ craft ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับอานขึ้นไปขี่เลยโอ้โห ได้ขี่นกแล้วหมุนได้ปะเนี่ย โอ้ยหมุนได้ โอ้โห stamina หวบ <laughs> หมุนทีหนึ่ง stamina หวบเลยน้องเป็น raptor ดีว่าเดี๋ยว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 หาที่ลงก่อน โอ้โหนั่นมันสไปโนเวรกรรมจะมืดแล้ว เฮ้ย เฮ้ยไอ้ raptor เขียว เฮ้ยอย่ามานะเว้ย level up ยัง โอ้โห level ยังไม่ up โอ้โห stamina อือหือ stamina เด้งหน่อยเด้งเร็วๆโอเคน้องไปกลับบ้านอือ เอาละครับน้องๆพี่เจอสิ่งที่น่าสนใจแล้วนะครับน้องๆสไปโนเลเวลอย่างเยอะเลยทุกคนหกสิบสี่แล้วก็มีในส่วนของนี่อีกน้อง บาริโอนิกไหนวะ นี่ไงดูเลเวลสิเจ็ดสิบหกโอ้โห ถือว่าสูงมากน้องๆแล้วก็มีเจ้าเอ่อเทอราโนดอนสีเขียวด้วยทุกคน โคตรน่าสนใจฮะ มันบินมาทางนี้แหละนี่นี่ตัวสีเขียว นี่ตัวนี้เลเวลเยอะกว่าตัวของพี่เออจะไปใช้งานก่อน นี่สี่สิบแปด พี่อยากได้มัน เออพี่อยากได้มันว่ะน้องๆแต่ดีนกเยอะ อุ้ยแล้วยังมีทีเล็กสีเขียวอีกว้าว เวลสี่โอ้ยทีเล็กสีเขียวเวลน้อย เฮ้ยเวลน้อยแบบนี้พี่น่าจะเอาไอดอนพี่ไปฟาร์มเวลกับมันได้นะ หรือเปล่า แล้วตัวอะไรแดงๆวะเนี่ยติด bug ไม่ใช่ เฮ้ยจอดจอดแม่นๆเออจอดแม่นๆนี่แหละประโยชน์ พี่ว่าพี่ต้องเปลี่ยนนกแล้วแหละไอหมอนี่ stamina มันน้อยอะทุกคน ไหนวะไอตัวเขียวอะอยู่ไหนวะเนี่ย stamina ขึ้นช้าด้วยไอหมอนี่เดี๋ยวหายตัวเขียวกันไป มันอยู่แถวนี้นะครับน้องๆนู่นนู่นนู่นบินนู่นนู่น นี่เลย เออเลเวลเยอะกว่าของเราเยอะเลยแต่ทำยังไงให้มันลงตอนนี้ เออทำยังไงดีวะ ลงดิไอ้หนู ลงหน่อย <laughs> เฮ้ยจับนกกันน้องๆวันนี้ จับนกก่อน สุดยอด สัตว์ปีกในช่วงต้นเกมเฮ้ยลงมาไอ้หนู แหมมันน่าไปที่เกาะเสี้ยวพระจันทร์น้องน่าจะมีเยอะกว่านี้ อุ้ยวันนี้เราได้เป็นชิ้นเป็นอันหลายอย่างเลยนะเนี่ย ความคืบหน้าในการเอาชีวิตรอดของเรานี่แบบมาไกล มาไกลจัดโอ้โหใช้โบราณข้างบนไม่ได้ ยิงข้างบนก็ไม่ได้เดี๋ยวสอยกลางอากาศเลยไหมเนี่ย ชึบ หาที่ยืนเหมาะๆสอยมันกลางอากาศเลยพี่ว่าไม่น่าจะเกินสองนัดทุกคน ระดับพี่แล้ว เชื่อ ไม่โดนยิงเผื่อ เชื่อ ไม่โดน เชื่อ เออพี่ว่าล้มเหลว <laughs> ล้มเหลวไปหาตัวอื่นแมวก็ได้วะเออหาตัวอื่นก็ได้ครับทุกคน เออตรงนี้ก็มีฮะโอ้โหหลายตัว แถวป่าเรดวูดนี่เยอะน้อง เวลสิบสองตัวไหนเวลเยอะพี่เอาตัวนั้นแหละ เออตัวนี้เวลยี่สิบ บอกก่อนตัวไหนเลเวลเยอะพี่เอาตัวนั้นเลย เพราะว่า เวลเยอะๆหายาก อุ้ยไมโคร raptor บินก่อนเฮ้ยสีแดงตัวนี้สีแดงทุกคน สีแดงวะ สองสอง สิบหก ยังยังไม่ตึงโอเคน้องเดี๋ยวพี่ขอเวลาบินหาก่อนเดี๋ยวน้อยเกินไปไอ้ตัวนู้นก็ไม่รู้จักลงหาตัวที่มันอยู่เตี้ยๆนะอืม อุ้ยนู่นอีกตัวหนึ่งเจอระเบิดไล่งับ เจอไอ้ลิงเขียวตบโอ้โห สิ่งมีชีวิตเยอะแยะไปหมดเลยยิ่งเห็นยิ่งตื่นเต้นยิ่งอยากได้ ตัวนี้อะไรนะสามสิบสองเฮ้ย โอ้ยอันฟ้า อันฟ้าเลือดเท่าไหร่วะเนี่ย เวลแปดเลือดแปดพันโอ้โหติดไว้ก่อน ติดไว้ก่อน ไม่มีปัญญา <laughs> คือไม่มีปัญญาจัดการมันทุกคน ไม่ไหวนะ เห็นเวลแค่นั้นพี่ก็ไม่ไหวนะอุ้ยอุ้ยสิบหกอุ้ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยสิบสองอุ้ยอุ้ย ไอ้แมลงพี่นักเกียรติไอ้แมลง อืมอืมมาไปตายซะไอ้แมลงนี่นี่ไปตายซะอืม น้ำหนัก สองตัวนี้เท่าไหร่ สี่สิบแปด สามสิบหก โอ้โหรออะไรล่ะอยู่กับพื้นอยู่แล้วด้วย เฮ้ยแต่แรปเอ้ย raptor บ้าเลยคาโนมา อุ้ยสวยแล้วอยู่ไม่ได้แล้วน้อง ไส้แตกไม่บอกเลยใครอยู่ก็ไส้แตกอะ โอ้ยอุตส่าห์เจอนกเลเวลสูงพี่ไม่กล้าเสี่ยงกันน้องๆตุยขึ้นมานี่งานเข้าบอกเลย คือแบบตุยขึ้นมานี่หยาบเอาตัวอื่นก็ได้วะ หัวแปด ตัวอะไรเนี่ยสิบสอง ยี่สิบโอ้โหพี่เปลี่ยนมาเปลี่ยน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  เปลี่ยนที่เลยทุกคน อยู่บ่ได้ครับน้องๆแถวนี้อันตราย ไอ้พวกตัวที่มันโหดๆอยู่เต็มเลยจะไปตรงไหนดี <laughs> ไปตรงนี้ดีฮะน้องกร งือ มีสัตว์ปีกมันดีอย่างนี้เลยมันบินเร็วเออน้องๆ เฮ้ยเดินกันเขียวๆ สามตัว สามตัวแจ่มๆเลย สิบสอง สิบสอง สิบสองสิบสอง แล้วก็สี่ โคตรน้อย น้อยเกินไปบางที เก้าสิบสองรออะไรล่ะโดดสิครับทุกคน โอ้โหเก้าสิบสอง เออ เก้าสิบสองน้องๆเล่นที่หัว เก้าสิบสองเล่นที่หัว สีไม่สวยแต่เน้นเลเวลเออ save ก่อนกันเกมเด้ง ไม่สนใจ save ก่อน <laughs> เออไม่กลัวแล้วน้อง save แล้ว เออเดี๋ยวเกมเด้งครับทุกคน save แล้ว save แล้ว speed ไป อาเรียบอร่อย หาเนื้อ เลเวลแบบนี้สบายให้ห่วงโหเก้าสิบกว่าน้องถือว่าเป็นตัว rare item เลยพี่บอกเลย เดี๋ยวพี่ใช้เนื้อธรรมดาจับดีกว่า เนื้อธรรมดาก็จับได้ฮะ ไปดิเออ นั่นมันตัวอะไรวะเนี่ย เฮ้ยนั่นมันตัวอะไรอ่ะ อ๋อหมาป่า เออว่าแต่ จับม้าก็ดีเหมือนกันนะเฮ้ยมีสีเขียวด้วย แต่พี่ไม่มี ghillie suit ดิ จับไปได้หรอกเข้าไปใกล้มันก็วิ่งหนีน้อง เราไม่มี ghillie suit โอเค จับนกดีกว่า จับนกดีกว่าเฮ้ยมีเนื้อชิ้นเดียวเอาเวรกรรมเนื้อน้อยเกิน เองแหละ เองแหละ โอ้โหไอหมอนี่ยังเวลหกสิบแปด ไอหกสิบสี่ เอาไม่อยู่ด้วยเอา ให้ตายเหอะ ล็อกไม่อยู่ว่ะ เอาเรียบร้อยตื่น โอ้โหเลเวลร้อยกว่า อะตื่นแล้ว เอาอานใส่ไปเลยน้องๆ เรียบร้อยเท่ากับวันนี้ภารกิจของพี่สำเร็จแล้วทุกคน <laughs> สำเร็จครับเอ้ยน้ำหนักผ่าน เอ้ยเอ้ยน้ำหนักผ่านแต่ก็เอ้ยเอ้ยเอ้ย น้ำหนักเหลือๆน้องๆโอเคเดี๋ยวพี่ขอลอง test tame ไอ้เจ้าม้าตัวนี้ก่อนน้องสีมันสวยเหลือเกิน สีมันยั่วพี่ สีมันยั่วพี่ เออเดี๋ยวเป่าให้นกซับก่อน สีมันยั่วเหลือเกินน้องๆสีมันยั่วชวนจับทุกคนจับเลย ยั่วเกินยั่วเกิน ยั่วเกินไปยั่วเกินไป เฮ้ยแต่เราไม่มี ghillie suit ไงประเด็นเข้าไปใกล้มันมันอาจจะบินหนี โอ้โหแล้วพี่ก็เดินไม่ทันมันด้วยประเด็น ไอ้หนูนึงกลับมาหน่อยหมาป่านี้ถ้าจะจับต้องใช้แบบว่าอาเจนขี้ไปใส่แบบ เอ่อในจุดที่มันแบบว่า เป็นกับดักนะพี่ว่าจะช่วยได้เยอะกว่านะ ตืดตืดตืด <laughs> ยัง จะถึงแล้วโอ้โห ไม่ได้ว่ะน้องๆเอ้ยเอาไว้ก่อนอือเอานกดีกว่า ได้นกแล้วพอใจแล้วไม่สนเลยเลยนาทีนี้ไม่สนเลยเลยจริง ไม่สนเลยแล้วน้องๆได้นกแล้วอะ อัพเป็นเอ่อในส่วนของ น้ำหนักไปเลย เฮ้ย สบายแล้วทุกคนดูหมุน โอ้โหหมุนได้ด้วยเออสบายน้องๆ <laughs> โอเคครับน้องๆก็เป็นว่าวันนี้นะครับภารกิจของพี่ก็สำเร็จแล้วเอ้ยมันจะเป็นตัวผู้ตัวเมียด้วยผสมพันธุ์กันได้ด้วยนะเนี่ย ไอตัวนั้นมันขึ้นรูปหัวใจเมื่อกี้ ตัวนี้นกปากแดง เมื่อสองร้อยนี่ สองร้อยบาทอะไรโอเคครับน้องๆก็เป็นว่า อี พี นี้นะครับพี่การก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนแล้วก็ท่านผู้ชมทุกๆท่านมากๆนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของเรานะถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์นะฮะกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับสำหรับ อี พี นี้ก็ต้องขอเบรกไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนภารกิจในในวันนี้ก็บอกว่าสำเร็จแล้วนะฮะแต่ลำบากมากเลยนะครับกว่าจะไปได้แต่ละช็อตนะครับเพราะว่าเกมเด้งบ่อยจ้าด <laughs> เด้งบ่อยจริงน้องๆโอเคแล้วเจอกันนะครับไปแล้วนะครับน้องรักของพี่อือ ก่อนไปขอบวกไก่นี่ก่อนได้ไหม ไม่เอาอะเดี๋ยวตุย <laughs> ไปดีกว่า